สวัสดีคนเล่น ANIME VANGUARDS กันอีกเช่นเคยนะครับผม TARLO เอง แล้วก็วันนี้ ตัวของ ANIME VANGUARDS นะครับ ก็ได้มีคลิปใหม่หรือ sneak ใหม่หรือ อ่าปล่อยตัวแล้วกันตัว trailer ใหม่นะครับ ก็จะเป็นชื่อว่า Fallen Kingdom นะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วเนอะว่าเป็นตัวของ อ่า Overlord ไออูนโกนเนอะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าเพิ่งอัพมาตอนแปดโมงยี่สิบหกผมเพิ่งตื่นมา แล้วก็ ดูเลยจะดูจะรอดูเลยก็คือตอนนี้ยังไม่รู้อะไรนะว่ามันเป็นยังไง รู้แค่ตอนที่มี sneak นะครับเนี่ยมีแค่นี้เลยเนี่ยพวกเนี้ย เออมีแค่นี้เลยที่รู้มาครับ เดี๋ยวจะลองดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับผมในรอบนี้เนาะก็น่าจะเป็นอัปเดตที่ เก้าจุดห้า ใช่ไหมไม่น่าใช่สิบเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะ อ่าเนี่ย
You've made it this far.
ท่านไอ
Very good.
มันทำโมเดลมาโอเคอยู่นะ กับเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าใช่อีเวนต์ปะ ในตอนแรกที่ผมเดาอ่ะมันคือ บอสอีเวนต์ไอ้บอสรัดข้างบนอ่ะเออพวกซุคุนะอิกิตอะไรพวกนั้นอ่ะเอเลนอ่ะ มันน่าจะอยู่ตรงนั้น แล้วเท่าที่ดูเมื่อกี้มีสามตัวปะ สามหรือสี่ตัววะ มองไม่ชัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวตัวแรกก่อน เอ่ออันนี้ตัวจากบีด อันนี้ตัวจากบีดจำได้แต่จำชื่อไม่ได้นะแต่มันคือตัวจากบีด ส่วน ใครวะ อันนี้ผมไม่รู้ชื่อ อ่ะเบโลน่า อันนี้เบโลน่า ม็อบเหรอ ตัวละครยังดูแบบเอ้ยอันนี้อันนี้โตเกียวกูลน้องของโทกะเออ
Cyclone.
อันนี้ skill
Black Hole. Apocalypse.
อโพคาลิป หรือเป็น raid วะ
Last Heart. Supreme Summoning.
ก็เป็นได้นะเป็น raid อ่ามี summon
Aura of Despair. Aura of the Overlord. Greater Magic Shield. Ray of Negative Energy. Acid Rain.
พรุ่งนี้ อัพพรุ่งนี้ ก็น่าจะวันอังคารปะ ไม่ก็พุธ น่าจะประมาณนั้น อ่า what the fuck <laughs> อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อยู่ดีเอาอูมามา อ่ะดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงแล้วกัน อย่างแรกคือก็เป็นท่านไอเนอะที่ทุกคนรู้กันก็คือ เห็นตั้งแต่ sneak มาแล้ว ก็ <coughs> ก็ดูดีไม่มีอะไรมากมายเนอะแล้วก็ข้ามมาตรงนี้ อันนี้เป็น map map ใหม่ ไม่แน่ไม่น่าใช่เอ่อ story ยังไงก็ไม่น่าใช่ อาจจะเป็น raid ซะมากกว่า เนอะอันนี้ก็คือแบบคาดเดานะ ก็น่าจะเป็น raid มากกว่า แล้วก็ตัวละครมี หนึ่งสอง สามเออสามตัว ถ้าเกิดที่เห็นตรงนี้นะสามตัว แต่จริงๆมันน่าจะมีมากกว่านั้น อย่างตัวแรกก็คือตัวจากบีด ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่เออ มันแบบดีไซน์อะ ผมคุ้นคุ้นดีไซน์มัน มันคือบีด มันตัวละตัวตัวจากเรื่องบีด ซึ่งน่าจะเฉยๆหรือเปล่า แต่ตี stun ได้นะ เท่าที่เห็น ตีเป็นเส้นตรง หรือเป็น circle ก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้ ไอตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าจริงว่ามันคืออะไร ไม่น่าใช่เกะด้วย <laughs> อันนี้ก็คาดเดาไม่ได้ว่าตัวอะไร ไม่คุ้นอ่ะ นึกไม่ออก แต่ก็มีตีเพิ่มระยะตัวเอง แล้วก็เหมือน เพิ่ม cooldown ปะใช่ไหม ตอนจบเมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นไหมเนี่ยบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปโรน่า อันนี้คือตัวที่สามเนาะ สามแล้วก็สี่เป็นม็อบ ก็ อาจจะเป็นตัวที่พอเล่นได้มันอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นอะไรอย่างนี้ อันนี้คือคาดเดาเฉยๆนะ แล้วก็ตัวที่ห้าเป็น น้องของโทกะ อันนี้ตัวที่หก ก็ ถ้าที่ดูก็คือหกตัวเนอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็มี skill มีให้กด skill อะไรพวกนั้น ถามว่าน่าจะน่าจะเก่งสุดในอัปเดตแล้วกัน เออ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็อัปเดต วันพรุ่งนี้ ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ แปด วันจันทร์ก็คือวันอังคาร อันนี้คือประมาณนี้เนาะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตัวของ โมเดล ของอุมะปะใช่ไหม ก็น่าจะมีการเขาได้ remodel มาแล้ว เพราะตอนแรกมีตัวของสองตัวนี้ปะผมจำไม่ได้ แต่ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี skill แบบ อัปเกรด speed อะไรต่างๆนานา ซึ่งก็งงอยู่ว่าแม่งจะเล่นยังไง แต่เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นตัว summon ที่ เอามาชนบ้านประมาณนั้นเนาะ เออ ก็น่าจะเฟี้ยวดี ดีไซน์อาจจะสวย ก็หาเก็บกันแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ ก็ส่วน Sneak นะครับ ที่ดูก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวของ Effect Skill เนาะ ของโทกะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็เป็นหน้าต่างของ skill ของไอ้นี่อะไรท่านไอเนาะ จะมีทั้งหมดหกอันก็อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็มี skill อันนี้เป็นดีไซน์ของ ตัวเอ่อซูกุนะเนาะที่เขาเอามา ก็น่าจะเป็นสติเอ่อ skin นี้เนาะอวตารนี้ที่เราจะได้เห็นกันเอามาใช้กันนะครับผม ส่วน shiny น่าจะเป็นอันนี้ปะ หรือไม่ก็อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่น่าจะอันนี้มากกว่ามั้ง ถ้าเป็น shiny นะ ส่วนอันนี้ก็ ธรรมดาของอิตาโดริเนาะร่างที่ยังไม่อีโวแล้วก็ร่าง เอ่อเอ่ออะไรวะ shiny ที่เป็นแบบอีโวมาแล้ว หรือเปล่า เอ้ยไม่ก็ยังไม่อีโวเหมือนกันนี่หว่าเออประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันที่เราเห็นเนาะก็คือ sneak แล้วก็ตัวของอัปเดตใหม่ก็คือ Fallen Kingdom นะครับเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยเช่นกัน บ๊ายบายนะครับ